แล้วจะเป็นคนที่หงุดหงิดแล้วแบบพานใส่คนรอบข้างทั้งหมดเลยแบบใครเข้าใกล้คือไม่ได้เลยอะ
พี่เคยเจอมาร์คพาคินไหมครับ
พี่อยากเจอมากได้ยินกิตติศัพท์เขามานาน
นี่ไงล่ะเดี๋ยวต้องไปเจอสักเทป
จริงๆไม่ได้ยินค่ะจริงๆไม่ได้ยินค่ะแต่ว่า
พูดไปเรื่อย
โบดูตั้งใจ
โบดูจ้องหน้าพี่มากนะ
แล้วดูหน้าตอนนี้มันเพ่งอย่างน่ารักเลยแล้วดูหน้าตอนนี้มันเพ่งอย่างน่ารักเลย
หายจะทำยังไงได้ใครรู้ช่วยที
เป๊ปซี่มิชชวนกินไก่วิชเจมีไนน์โฟร์ท
สวัสดีครับหมอดู
สวัสดีครับ
คือผมเนี่ยได้ข่าวมาว่าคุณเนี่ยดูแม่นมากผมเลยอยากมาดูกับคุณ
ได้เลยทุกคนอาจจะงงนะครับว่าทำไมเรามีสิ่งขีดเขียนอยู่บนใบหน้าของเรา
เออทำไมอ่ะ
ไม่ต้องใกล้ขนาดนี้ก็ได้ ว่ามันใกล้เกินว่ามันใกล้เกิน
จะไม่คิดไกลไกลเกินที่จะห้ามใจ
ใกล้เกินจะไม่คิดไกล
ไหนต้องทำยังไงครับหมอดู
อ่าผมอยากให้คุณเนี่ยเลือกสักสี่ใบในกองนี้
สี่ใบ
สี่ใบเดี๋ยวผมบอกคุณเองว่าทำไมคุณถึงมีเส้นขีดเขียนอยู่บนใบหน้าคุณ
อ่าโอเค
เลือกมาสี่ใบครับ ง่ายๆอย่างนี้เลย
ใช่แล้ว
โอเคผมขอเริ่มที่ใบแรกนะครับอันนี้เนี่ยเป็นตัวตลกคุณเห็นไหม
อ่า
จะมีคนที่ทำให้คุณเนี่ยมีความสุขและหัวเราะได้ในวันนี้ ใบที่สองนะครับคนนี้เนี่ยจะมีคนสวยมา ใบที่สามครับคุณเห็นไหมเขาถืออะไรอยู่
ถืออะไร
เป็น feel กิ่งไม้
กิ่งไม้
แต่วันนี้จะไม่ใช่กิ่งไม้
อ่า
สิ่งที่คุณเห็นอยู่บนใบหน้าของคุณเนี่ยคือสิ่งที่เขาเอามาเขียน
จริงเหรอครับและใบสุดท้าย
และใบสุดท้ายอันนี้เนี่ยเป็น feel คู่ เป็น feel คู่จิ้นก็คุณก็ต้องรอดูตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลยผมไม่รู้เหมือนกันว่าใบหน้าผมเนี่ยเป็นได้ยังไงอยากให้ทุกคนไปติดตามกัน
ได้
ข้างในนี้ว่าจะเป็นยังไง
งั้นไปกันเลยไหม
ไปเลย
ไปเลยจ้า
เข้าเลยถ่ายเลยเหรอ
จริงจังปะเนี่ย
แล้วเห็นมุกยัง
เลิศวะ และนี่คือเป๊ปซี่มิชชั่นกินไก่ with เจมีไนน์โฟร์ท
ก็คือวันนี้เนี่ยที่นั่งมันว่างๆนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ไม่เพราะว่ามีพี่คนเดียวเป็นแขกเลย
อ่าโอเคเดี๋ยวจะไปคุยกับพี่มุกกันดีกว่า
เป็นพี่ไว้ก่อนเพราะว่าแขกเขาเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังมา
ไหนมีใครบ้างไหนใครจะมาไหนอยู่ไหน
ก็คือนี่ไงก็เจมีไนน์โฟร์ทมุกโฟร์ทเจมีไนน์โฟร์ทมุก
งง
นี่ไงเราก็แหวกทางให้เขาเดินเข้ามาเลย
นี่มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้ไปไหนมาเนี่ย
ไปเข้าห้องน้ำมาครับ
ครับขอต้อนรับพี่มุก พี่เปรมพี่บุญพี่แซมมี่ โอ้ยพ่อหมอตะกี้แม่นมาก
เออก็แม่นอยู่แล้ว
เก่งมากเลย
เนี่ยเห็นไหมล่ะเจมโฟร์อะช่วงนี้ทำงานเยอะมาก ไม่ค่อยมีเวลาเลย แต่ว่าเจ๊จะพาแก๊งเพื่อนๆใหม่มาแนะนำ
ได้เลย
เด็กใหม่ จี เอ็ม ที วี เฟชชี่
อ่า ก็ถือว่า welcome กันไปเลยสำหรับ เด็กใหม่
คือตอนนี้เจ๊ก็ดูรีวิวมาหลายๆร้าน
Yes
ร้านนี้เนี่ยคือกำลังเด็ดกำลังดังแล้วข้างล่างคือคนเต็มแล้วเห็นไหม
ใช่ใช่
คือร้านนี้เนี่ยมันมี signature ยังไง
ก่อนที่จะมาร้านเนี่ยเขาบอกว่าเป็นปิ้งย่างหินที่แรกในประเทศไทยเขาบอกเลยนะ
ย่างหิน Stone Grill
คือร้านเนี้ยได้ข่าวว่าเขามีแบบ refill bar เติมไม่อั้นเนี่ยอย่างที่เห็นนะคะทุกคนเห็น แล้วก็มีทั้งหมูทั้งเนื้อเลยนะคะ แบบไม่อั้น
กองที่สำคัญคือมันไม่ร้อนเลย เห็นเตาอย่างเงี้ยคือไม่ร้อนเลยคือเย็นมาก ซึ่งบุญนะเป็นคนที่แบบจะไม่ชอบกินที่ร้อนๆอะไรอย่างเงี้ย
ดีมากเลยเพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาอยู่ในแคมเปญ Pepsi มิตรชวนกินด้วยนะครับ เป็นแคมเปญที่ Pepsi เนี่ยชวนมิตรสหายสายกินทั่วทั้งวงการเลย มาแนะนำร้านอร่อย ร้านประจำของแต่ละคนนะครับ อร่อยชัวร์ confirm
Very good very good
แต่ก่อนที่เราจะกินปิ้งย่าง
ยังไงจ๊ะ
มันต้องมีอะไรที่ควบคู่กันไปด้วย ซึ่งขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ
เป๊ปซี่
ครับเพราะ Meals Better with Pepsi นะครับ มื้อไหนก็อร่อยถ้ามี Pepsi เดี๋ยวเติมให้เดี๋ยวเติมให้
ชะแวะแป๊บพี่ชายมาเลยเบเบ้ ฉันไม่ให้เธอหรอก
ของแขนของแขนของแขน เออ
ไปเรื่อย
เรา
มึงพร้อมอะไรขนาดนั้นวะเพื่อน
Come on come on come on
เย้ bro
โอเคเป๊ปซี่เราพร้อมแล้ว หมูต้องลงแล้วล่ะทีเนี้ย
หิวแล้วหิวแล้ว
หิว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 
ทุกคนจ๊ะมีเมนูไหนแนะนำไหมแบบอุ๊ยอันนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลย
ฉันคนแรกเลยอันนี้กุ้งดองน้ำปูอ่ะน้ำปูจริงๆ อันนี้นะคะ corn เบคอนอบชีสค่ะ
ดูดีมาก
ต่อไปของบุญก็คือซุป Hangover นั่นเองครับผมใช่ ชื่อก็บอกอยู่แล้ว
ต้องเป็นมึงด้วยที่แนะนำ
ต้องเป็นกูทำไมต้องเป็นกู
แต่ผมได้ยินมาว่าพี่บุญมีฉายา
ว่า
บุญทองหล่อ
รู้จริง
แฟนคลับเขาชอบตั้งให้แบบเราเปิดร้านบาร์ตอนตอนตอนกลางวันมันจะเป็นคาเฟ่ตอนคืนจะเป็นบาร์อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมแล้วแบบเราเราเป็นคนชอบแต่งสีเสียงกลางคืน
อ๋อ
ใช่ครับก็เลยแบบได้ฉายานี้ต่อไปเมนูอะไรเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องอย่าวนมาทางนี้
ของผมนะผมเลือกเป็นชุดรวมเนื้อครับผมนี่มีเนื้อแบบหลากหลายชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก
อันนี้นะคะเป็นชุดรวมหมู
แต่ว่าผมอยากลองอันนี้ครับข้าวขยำน้ำปูกากหมูเจียวครับ
อันนี้ดูน่ากินมาก
แต่ว่าเมนูนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวผมแนะนำเองอันนี้นะครับคือกุ้งชีสกระทะร้อน นี่น่ากินมากน่ากินมาก แล้วก็มีอันนี้เป็นข้าวหน้าเนื้อเอาของโปรดผมอยู่แล้ว ไปกินเลยกินเลย
เต้ขอกินข้าวหน้า
เอาดิ
ว้ายตายแล้วหนูกินมังเหรอลูกหนูกินมังเหรอลูก อะไรอ่ะเพื่อนเพื่อนเขามากินเนื้อกันนะ
แต่ละคนกินอะไรได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็คือเวลามากินปิ้งย่างกินอะไร
จะไม่กินมันเลยไม่กินพวกสามชั้นไม่กินอะไรที่ติดมันเลยไม่มันเลี่ยนอ่ะพอกินเยอะแล้วมันเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยใช่
โอ้ ไม่ให้เกียรติกูเลยไม่ให้เกียรติกูเลย
ผมเป็นสายที่กินทุกอย่าง
อะไรยากๆกินได้ไหม
กินได้นะอะไรแปลกๆผมกินได้
เคยกินเนื้อจระเข้ป่ะ
เคยครับผม
เฮ้ย
เคยไม่ได้รายการนี้แบบกินเนื้อจระเข้ด้วยนี่เป็นเด็กอีสาน
อ่าเป็นคนอีสานเหมือนกันใช่ปะ
นี่อีสานเหมือนกัน
เอ้า
โคนก็อีสาน
คนอีสานมาเนี่ย
แมนตัวน้อง น้องเป็นคนบ้านไหน
ชนชนเนี่ยชนชน
น้องน้องเป็นคนบ้านไหน
คนบ้านไหน
น้องบ้านไหนครับผม
คนสกลนครครับพี่
สกลนครเหรอครับ
เหงื่อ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 
อีสานเทพบนี่
อีสานแทบนี่
ว้าวผมเคยคือ
คือ
พี่แซมมี่กินอะไรได้บ้างกินอะไรไม่ได้บ้างแต่ได้ยินมาว่ากินเนื้อไม่ได้ไหมครับ
จริงๆอยากกินได้นะแต่ว่าพี่รู้สึกว่ามันคาวสำหรับพี่อ่ะ
อ๋อคือไม่ได้นับถืออะไรแบบกินไม่ได้
จริงๆก็นับถืออยู่
อ๋อ
นับถือมันดูเหมือนเป็นคนไม่มีกาลเทศะหมายถึงว่าไม่นับถืออะไรเลยคือนับถืออยู่แต่ว่า เออจบแล้วจบแล้ว
อ่าเนื่องจากเราทำรายการอาหารใช่ไหมก็อยากรู้ว่าพี่มุ้งเนี่ยมีแฟนหรือยัง
หนูมันมันนอกสคริปต์ลูก
พี่มุ้งเนี่ยเคยทำรายการอาหารใช่ไหมครับ
ใช่เมื่อก่อน
อยากรู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยแม็กซ์สุดในกินกี่ร้าน
ก็รายการทีมเกิร์ลกินมากสุดสิบสองล้านต่อวันอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่วันที่มากสุดแต่เป็นวันปกติทุกๆเทปจะถ่ายสิบสองล้านต่อวันวันหนึ่งเราถ่ายสองเทปวันหนึ่งเราถ่ายถ่ายถ่าย
โดนเราทำร้าย แค่ให้กินแต่ผักไม่ต้องโกรธกันขนาดนี้เลยอะ
พี่วีเพิ่งเข้ามาใน จี เอ็ม เอ็ม เนี่ยได้ได้คุยกับเพื่อนๆ หรือว่ามีเพื่อนใหม่บ้างหรือยังจ๊ะ
นี่ไง
นี่นี่เลย
นี่ไง
ก็มีกันอยู่แค่นี้
My friend
ผมผมก่อนผมไม่เจอพี่เค คุยกันเรื่องแรกคือคุยเรื่องรถ แล้วก็ลามไปเรื่องสัตว์ต่อเพราะพี่เคเลี้ยงสัตว์หลายอย่างมากแล้วผมแบบว่าเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วไงชอบสัตว์อยู่แล้วไงผมก็เลยคุยโอ้โหคุยกันเป็นชั่วโมง
สรุปถูกคอก็คุยอยู่รู้จักคนเดียวบ้างวันนั้น
ไม่ไม่ไม่เราเคยไปถ่าย pilot ด้วยกันก่อน เราเลยได้เจอเด็กใน จี เอ็ม เอ็ม พี่เคก่อนไงคนแรกแล้วเราก็เลยคุยกันวัน part two
อ่า
สรุปก็รู้จักคนเดียวคนนั้น
ไม่นี่ไงไม่ไม่
อ่าอ่า
เอาจริงไม่รู้ว่าเขาเป็นเพื่อนเราหรือเปล่าแต่เรารู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนเขาใคร ไม่รู้ทุกคน
เอาที่แบบคุยแล้วถูกคอที่สุด
ไง คือด้วยความที่เราอะทำงานในซีรีส์วายเนาะเป็นส่วนใหญ่แล้วแบบมีแต่เพื่อนผู้ชายอะเฮ้ยมึงงุ่นงี้อะไรอย่างเงี้ยเราเราโยก แต่ว่าผู้หญิงอะ
ยังแวะ
ผู้หญิงเราเข้าไม่ถูกแต่เป็นมุกคนแรกเลยที่แบบว่าเข้ามาแล้วแบบ nice กับเรามากจนแบบ
พี่มุก nice มาก
มุกเข้ามา
ยกยกยกอย่างนี้หรอแบบ
อยู่อย่างเงี้ยทั้งคืน
วิธีการของพี่แซมมี่เขาเอาเราเข้า close friend ตั้งแต่วันแรก ทำให้เรารู้ว่าอันนี้เราสนิทกับเขาแล้วให้เรารู้ว่า
สนิทไม่สนิทไม่รู้เอาเข้าหมด
close friend หมด
ไม่ต้องบอกก่อนว่า close friend ของแซมมี่
คือเหมือนหนัง
ยอดปอของแต่ละคนนี่บอกให้
เหมือนหนังสั้นเดี๋ยวกลับไปเอาน้องสองคนเข้า close friend
เรารู้เลย
แล้วเดี๋ยวน้องเดี๋ยวเรามาเมากันลูกเดี๋ยวเรามาเมา
น้องบอก
นั่งนั่งนั่งหันไปตัวเขียวทำไงเนี่ย
First impression ที่เจอแซมมี่เป็นไงคะเฮ้ยมันตลกอ่ะ
น่ารักอ่ะคู่เนี้ย
ตลกอะตลก
อันนี้อันนี้แค่เสี้ยวนึงลูก
โอ้โหพี่เคยเจอมาร์คพาคินไหมครับ
พี่อยากเจอมากได้ยินกิตติศัพท์เขามานาน
นี่ไงล่ะเดี๋ยวต้องไปเจอสักเทป
จริงๆไม่ได้ยินค่ะจริงๆไม่ได้ยินค่ะแต่ว่า
พูดไปเรื่อย
เราเล่นได้ยินว่าน้องเป็นคนตลกแล้วก็แบบทำพิธีกรพิธีกรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่บุญเป็นไงบ้างครับเจอเพื่อน จี เอ็ม ที วี ครับ
เอาจริงคือวันแรกที่ไปเจอคือวันที่ถ่าย pilot ของซีรีส์ Friendship Forever ใช่ครับผมก็คือวันนั้นเราเข้าไปด้วยความที่แบบเรา มันเป็นสถานที่ใหม่เหมือนเข้าโรงเรียนวันแรกอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเกรงๆไม่ไม่กล้าคุยกับใครพี่มุกเดินมาเลยเป็นไงบ้างแบบเข้ามาวันแรกคือเราก็กลัวว่าแบบเขาจะเข้ามาคุยกับเราหรือเปล่าแล้วเราเราเป็นคนที่ทำตัวอะไรไม่ค่อยถูกอะไรเงี้ยแต่มาวันแรกคือพี่ๆในกองคือ friendly มากพี่มุกพี่แพทอย่างเงี้ยอ่ะพี่นิวี่อย่างเงี้ยคือคือ friendly มากรวมถึงทีมงานในกอง
ใช่
ก็เลย
ความ friendly เนี่ย
นั่นแหละ
พี่นิวี่ กับมุกเนี่ยก็มี feel อยากจะ welcome เขาเพราะทุกคนอ่ะเขาลง story welcome เขา แต่ว่าเราก็ลืมไปว่าวันนั้นเป็นวันถ่าย trailer เนาะ เราก็เลยบอกว่ามีการโดนตักเตือนนิดหน่อย
คุณสถาพร phone in เข้ามาเลย
แต่นะตรงนี้เราก็ต้องบอกเอ้ยเราขอโทษจริง
ก็เป็นเรื่องที่แบบเอ้ยก็ ขอบคุณที่แบบเอ้ยพี่เขา congratulation เราที่แบบเราเข้ามา แต่แค่มันอาจจะแบบเราลืมคิดเรื่องนี้ไปด้วยอะไรอย่างงี้
เห็นว่าพี่บุญเนี่ยไม่กินผลไม้ที่มีกลิ่นฉุนใช่ไหม
ใช่ครับผม
จนขนาดที่ย้ายบ้านเพราะว่ากินผลไม้ที่มันกลิ่นฉุน หรือว่ายังไงยังไงอันนี้
ไม่ไม่คือ
เอาใหม่ดิ
เอาใหม่
เห็นว่าพี่บุญเนี่ยไม่กินผลไม้ที่มีกลิ่นฉุนใช่ไหมพี่บุญเนี่ยเคยย้ายบ้านเพราะทุเรียนมาแล้ว
อ่าใช่ใช่ครับผมส่วนตัวเป็นคนที่ <coughs> เป็นคนที่ไม่ชอบกิน
เหมือนกันเลย
เป็นคนที่ ไม่ชอบไม่ชอบ เป็นคนไม่ชอบ เป็นคนไม่ชอบไม่ชอบผลไม้ที่โอ้ เป็นคนไม่ชอบผลไม้ที่กินฉุน
เช่น
อาทิเช่นทุเรียน
เออ
อ่ามะม่วงฉุนไหม
ไม่นะหอมมาก
สำหรับกูฉุน
โอเค
อ่า
กินไม่ได้แค่สองอันเนี้ยมึงทำเป็นทำเป็นคอนเทนต์
อะไร
มีอีกไหมมึงส่วนมีอันนึง
คิดเอ๊ะคิดออกแค่นี้พอก่อนคือที่บ้านเป็นคนจีนแล้วเขาแบบชอบกินทุเรียนทุเรียน lover มากอะไรเงี้ยแล้วคือเราเป็นคนที่ฉุนไงแม่จะกินแบบจะกินทุกที่อ่ะ
กินทุกที่
ขึ้นรถก็กินอ่าอยู่ในห้องก็กินอะไรอย่างเงี้ย
มึงให้ย้ายเหรอ
กูย้าย
จริงเหรอย้ายไปอยู่มา
ย้ายย้ายไปอยู่หอ
พี่เปรม
ครับ
พี่จอยไหมครับ
จอยครับ
พี่มีความสุขใช่ไหมเห็นเงียบมากเลย
ใช่ใช่พี่พี่เป็นสายชอบฟังครับ
ตอนนี้เมาส์กำลังมันเลยเดี๋ยวขอเพิ่มความมันด้วยเกมนี้ดีกว่าจริงหรือหลอก
กติกานั้นก็คือนะครับรายการจะสุ่มการ์ดมาให้นะครับและแต่ละคนเนี่ยต้องอ่านเรื่องราวในการ์ดแล้วก็สืบสวนความจริงจากเจ้าของเรื่องนะครับเราก็พร้อมทายว่าข้อความในการ์ดเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกนะครับผู้ที่ตอบผิดจะมีบทลงโทษอย่างแน่นอนนะครับส่วนพวกผมสองคนจะเล่นกับพี่ๆในทุกข้อเลยนะจ๊ะ
นี่ครับผม
เรามาโอน้อยออกกันเถอะทุกคนเออแล้วไม่เกี่ยวเพื่อน
โอ้น้
นั่นไงล่ะ
ออกคือ
คนแรก
ออกคือเล่นก่อนมาดามมุกใจปล้ำกินไม่ซ้ำจำยอดไม่ได้ เป็นเรื่องจริงหรือหลอกครับผม
อันนี้เรื่องจริง ยังไงซีเจ้
ก็เรื่องราวแบบบางบางทีอะคือมุกอะจะฝากแบบบัตรเครดิตไว้กับเพื่อน แล้วก็แบบฝากให้เพื่อนอะจ่ายตังค์ให้อะไรอย่างนี้ แล้วก็เลยไม่ค่อยรู้ ไม่ค่อยรู้ว่าราคาเท่าไหร่เวลาไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะใช่ใช่
ก็คือจะเลี้ยงเพื่อน
ก็เลี้ยงเพื่อนเลยทุกมื้ออะไรอย่างเงี้ย
หิวไหมคืนนี้หิวไหมคืนนี้ไปเที่ยวไหนหรือเปล่า
อ๋อชวนเลยเหรอชวนเลยอย่างเงี้ยใช่ปะ
เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะฝากบัตรเครดิตได้
เพื่อนกันเพื่อนกัน
ผมว่าไปกินข้าวกับเจ้บ่อยช่วงหนึ่งแล้วก็แบบเจ้อาจจะคอยแบบเลี้ยงดูน้องตลอด แต่ผมตอบจริงตั้งแต่ยังไม่เริ่มตอบ
จริง
ไม่นายอ่ะมันอย่างงี้อ่ะ
ไม่แต่ฟังฟังตั้งแต่ทางรายการมามันก็น่าเป็นเรื่องจริงป่ะ
เออว่าเป็นเรื่องจริงป่ะ
เพราะพี่มุกก็กินยับอยู่แล้วอ่ะ
พี่มุกเป็นคนรักเพื่อนเนี่ย
เออเป็นคนรักเพื่อน
หนูว่าเรื่องจริง
เอาผมว่าเรื่องจริง
น่าจะเป็นเรื่องจริงครับผม
แต่ผู้คนมาผิดทางนะครับ ทุกคนอาจจะสังเกตหรือว่าจับประเด็นที่เขา
ตอนนี้เองมาไม่ถูกนะ
ทุกคนเนี่ยอาจจะจับประเด็นสิ่งที่เขาพูด แต่ผมเนี่ยสังเกตกิริยาท่าทางของพี่มุก ปกติเนี่ยพี่มุกเวลาพูดเนี่ยตาเขาจะใสแต่เขาจะบอกว่าพูดด้วย
พูด
ด้วยด้วยถ้อยคำแบบว่าฉะฉานแล้วตาเนี่ยเขาจะเป็นประกาย แต่พี่มุกเนี่ยมีการกระพริบตาเยอะมากบ่งบอกถึงความไม่มั่นใจในการเล่าหรือว่าปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ เพราะฉะนั้นพี่มุกหลอกครับ
งั้นเรามาดูกันแปลว่าทุกคนตอบจริงหมดยกเว้นโฟร์ทนะครับ และเรื่องนี้คือเรื่องจริงหรือเรื่องหลอก
괜찮아. 괜찮아요. 괜찮아.
ยังไงนะกระพริบตายังไงนะ
กระพริบตา
พี่มุกกระพริบตาบ่อยมากเลยทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
พี่พยายามจะทำยังไงก็ได้ให้มันแบบดูไม่จริงที่สุดอะคือจริงๆแต่มุกไม่ได้แบบว่าแบบใจป้ำขนาดนั้น แต่ว่าเราจะมีเพื่อนที่เป็นผู้ช่วยเราด้วยแบบควบคู่กันอะเขาก็จะเป็นคนที่แบบเอาไปจ่ายตังค์ให้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าจบไปสำหรับเรื่องแรกเป็นเรื่องจริงนะครับ และคนที่ตอบผิดก็ต้องมีบทลงโทษอย่างแน่นอน ซึ่งของมาแล้ว นี่
อ่ะวอนยองอีกข้างหนึ่งก่อน
เออ เป็นแมวอีกแล้ว
เหมียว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 
แซมแซมกลัวเยอะไปแล้วแซม
ขอขอขอ
เองโดน
แต่ว่าเราเริ่มเกมต่อไปเลยดีกว่า โอน้อยออกกันเลยจ้า
โอ้น้อยเห็นไหมล่ะ
เปรม เซ็กซี่ท้าลมหนาว กลางภูสอยดาว โอ้สายตาว่างเปล่ามากเลย
ไม่กำลังคิดอยู่ว่าเรื่องอะไรวะ
หรือว่าเขาเป็นคนดูเรียบร้อย
ไม่มีหรอกมาเซ็กซี่อะไรอ่ะ
อ่ะลองเล่าลองเล่าก่อนลองเล่าก่อน
ไม่คือตอนนั้นอะไปเดินไปเดินป่าไป trekking อยู่ที่ภูสอยดาว อย่างที่ทุกคนรู้เวลาเราไปเดินอ่ะ คือมันไม่มีไฟฟ้ามันไม่มีห้องน้ำที่แบบดีๆ เวลาเราอาบน้ำเราก็ต้องลงไปอาบที่คลองใส่เหลือแค่
กางเกงในตัวเดียว
กางเกงในตัวเดียว มันเป็นแหล่งน้ำเดียวที่ทุกคนสามารถจะใช้ในการอาบน้ำหรือว่าล้างจานได้ ซึ่ง
ไม่ได้
ซึ่งตอนนั้นน่ะถอดเสื้อทุกอย่างเหลือแต่กางเกงในกระโดดลงคลอง แล้วประเด็นคืออะไรรู้ป่ะต้นน้ำอ่ะมีคนล้างจานอยู่ เราไปน้ำ
แล้วพี่ไปรู้ได้ไงว่าต้นน้ำมี เพราะตอนนั้นน่าจะกลางคืนแล้วอะมันมืดนะ
มันมีแค่ที่เดียวที่เราจะสามารถอาบน้ำได้แล้ว
ไอ้โฟนดูตั้งใจ
โอ้ดูจ้องหน้าพี่มากนะ
แล้วดูหน้าตอนนี้มันเพ่งอย่างน่ารักเลย แล้วดูหน้าตอนนี้มันเพ่งอย่างน่ารักเลย
จะทำยังไงได้ค่อยรู้ ช่วยที
ทุกคนอาจจะคิดว่าหลอกนะผมไม่ได้อยากแทงสวนนะ
คือหน้ามันเต็มแล้วนะตอนนี้
มันจะไม่เหลือที่แล้วนะ
แต่พี่อ่ะกำลังพูดความจริงอยู่แต่พี่อ่ะทำเป็นแบบว่ากักเรื่อง
เวลามันถูกอ่ะมันไม่อยากถูกแบบกับหลายคนมันอยากถูกคนเดียว
อันนี้เขาเรียกรู้จักดี
ผมตอบหลอกครับ
อันนี้คือเหลี่ยมกันเองหรือเปล่าเนี่ยตอนเนี้ย
เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน
เฮ้ย เฮ้ย
อย่างน้อยก็มีเพื่อนแล้ว
มีเพื่อนแล้ว
โบ๊ทก็มีเพื่อนแล้ว
และเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอก
อ้าวคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงคุณคิด
ถูกแล้วครับผม
ไม่จริงอ่ะ
มันดูไม่จริงอ่ะ
คือผมด้วยความที่ผมเป็นคนลุยๆแล้วตั้งแต่เด็กเนาะแบบว่าไม่ได้ติดหรูอะไรมาก
คือถือปากการอแล้ว ไม่เอาผงเอาผักแล้ว
ใครผิดบ้างยกมือมา
แซมมี่ก่อนเลยใกล้ไม้ใกล้มือ
พี่ทายถูกลูก
เขียนอะไรวะ
เขียนว่า love อ่ะ
เฮ้ยเขียนว่าโป
อยากลองเอาไว้ก่อน
เขียนว่าโอ้โหมึงนี่นะ
อ่า แมว
อันนั้นน่ะเหมือนแมวอันนี้เหมือนมีหนวดอันนี้เหมือนมีหนวด เป่ายิงชุบ
เมื่อวิญญาณร้ายกลายร่าง ไม่มีใครยับยั้งหมุนได้
จริง
จริงอยู่แล้ว
จะเป็นคนที่แบบจะต้องหงุดหงิดวันเดียวต่อเดือนไม่รู้ทำไมแบบยังไงก็หงุดหงิดต่อให้แบบจะมีเรื่องดีๆเข้ามาก็หงุดหงิดแล้วจะเป็นคนที่หงุดหงิดแล้วแบบพานไปคนรอบข้างทั้งหมดเลยแบบใครเข้าใกล้คือไม่ได้เลยจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งที่ที่เป็นแล้วทะเลาะกับเขาเนี่ยแหละ เป็นทะเลาะแบบยิ่งใหญ่เลยใหญ่โต
หรอหรอ เดี๋ยว
มันอาจจะเป็นเรื่องจริง แต่ว่าไม่
แต่อีกแล้วมีแต่
แต่มันไม่ใช่เรื่องจริงในเกมมันคือเรื่องที่เขาสมมุติขึ้นมาอีกทีหนึ่ง อันนี้ผมรู้
ตกลงคือเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกนะ
อันนี้คือเรื่องหลอก
ผมว่าเรื่องจริงแน่นอน
จริงหรือหลอก
อ้าว ไหนบอกหลอก
อีกด้านนะน้องโบ๊ท
ผมผมยอมไป
และเรื่องนี้คือเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกครับ
เรื่องจริงครับผม
มาคาร่าอยู่ไหน
เป็นแค่เมื่อก่อนย้ำว่าเมื่อก่อนนะครับผม
เฮ้ยว่าสวยๆหน่อยลูก ชื่อก็ใหญ่
เหลือเหลือไว้ให้ข้อสุดท้ายเลยลูกเดี๋ยวก็มีอีก
ยังเหลืออีกข้อนึง
ยังไม่หมดอีกเหรอโอเคไปข้อต่อไปเลยที่พี่แซมมี่ใช่ไหมครับ
ผมครับ
อ๋อพี่
เจอจ่ายไม่จบแซมมี่หวิดดับที่เกาหลี
คือเราก็มีโอกาสได้ไปเกาหลีไปทำอ่ะเราไปทำศัลยกรรม ตอนนั้นเหมือนแบบด้วยความที่เราพันหน้าพันตาฟังเปล่าฟังเปล่า คือพันหน้าพันตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมันค่อนข้างใช้ชีวิตลำบากอยู่แล้ว แล้วประจวบเหมาะกับ ฝนตก แล้วตอนนั้นฉันรู้สึกว่าฉันหนาว ฉันหนาวเหลือเกิน ฉันจะรีบวิ่ง ฉันอยากไปให้ถึงโรงแรมเร็วๆ ลื่นคราวนี้
มึงขึ้นอะไรมึงอะไร
ก็นั่นแหละเธอฉันก็เกือบหวิดดับหมายถึงว่าไม่งั้นฉันก็ไปลื้อใหม่อีกรอบอ่ะ
เอางี้ผมอยู่ใน close friend พี่แซมมี่ผมว่ามีมีแววที่จะเป็นเรื่องจริงได้คือณตอนนั้นที่พี่แซมมี่ไปเกาหลี ผมก็นั่งดูเหมือนกัน แต่จำรายละเอียดไม่ได้ว่าเกิดอะไรแบบนี้หรือเปล่า
แต่ว่าดูเรื่องแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นกับพี่แซมมี่ได้
เออ
มันเป็นคนอย่างเงี้ย
แต่ความคิดผมมันได้เข้ามาในหัวว่าพี่แซมมี่อ่ะกำลังหลอกซ้อนหลอกซ้อนหลอก ก็คือเขาหลอกว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เขาจะมาจะหลอกอยู่ แต่ว่ามันคือเรื่องหลอกกันแหละ
หน้าเต็มแล้วนะ ไม่มีที่ว่างแล้วนะ
เห็นไหมแหมมีอาการ
โอเคเรามาตอบกันเลยดีกว่า
แต่ถ้าผมถูกผมได้เขียนหน้าทุกคนเลยนะ
แต่ถ้าไม่ถูกพวกพี่ทุกคนลุมเขียนหน้าโป๊คนเดียว หนึ่งสองสาม
โอเค
เป็นเรื่องจริง
และนี่คือเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกครับ
เห็นไหมเขาบอกแล้วว่าเขาหลอกซ้อนหลอกซ้อนหลอก
ทำไมอ่ะ
น้องโฟนเก่งน้องโฟนเก่งเนาะเอางี้ตรงไหน
พี่ยังไม่รู้เรื่องเลยหัวข้อมาคือฮะ
ไปแล้วความที่มันนี่มันเป็นคนอย่างเงี้ยมันเลยน่าเชื่อมันเรื่องจริงไง
แต่ถ้าผมถูกผมได้เขียนหน้าทุกคนเลยนะ ผมได้เขียนหน้าทุกคนเลยนะ
แต่
ผมจะทำการสลักชื่อผมบนหน้าทุกคน
เริ่มจากแซมมี่ก่อนเป็นคนแรกเอาเรื่องของ
ไอ้น้องน้องขาดตรงนี้นะขาดตรงนี้
ไม่เป็นไรขาดบ้างก็ได้ ขาดบ้างก็ได้ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่มุกพี่บุญพี่เปรมแล้วก็พี่แซมมี่มากๆนะครับ
วันนี้ได้มารู้จักแก๊งนี้เป็นยังไงบ้างครับเจมีไนน์โฟร์ท
บันเทิงนะ
ประทับใจมากเลยครับ พี่ๆแต่ละคนมีแบบว่า character แต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยอ่าพี่เปรมก็จะมี character ที่แบบว่าเงียบๆหน่อย พี่บุญก็จะคล้ายพี่แซมมี่อะไรอย่างเงี้ยจะมีความเฮฮา
ใจเบลเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีไหมมึง
มีความเฮฮา มีความโบ๊ะบะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยแล้วเออตลกอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ประทับใจที่สุดเลยพี่พี่แซมมี่ครับอ่า ได้หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันอีก
พี่ก็หวังมาก
ที่สำคัญนะครับเจ้มุกนะครับผมอ่ายังเป็นเจ้ที่น่ารักเสมอ
น่ารักที่สุดโอ้ยดีใจได้เจอน้องๆ น้องๆ น่ารักเนอะ
น่ารักน่ารัก
จริงจริงจริง
อย่าลืมเอาเข้า close friend นะ
เดี๋ยวรู้เลย
วันนี้นะครับเป็นมิตรชวนกินชวนพวกเรามาแชร์ร้านอร่อยอร่อยกันในวันนี้นะครับ ประจำแก๊งของพวกเราเลยฝากผลงานกันหน่อยไหมจ๊ะ
ค่ะ ก็ฝากเรื่อง Tempo ไว้ด้วยนะคะ ใกล้จะถ่ายทำแล้วค่ะ ฝากไว้ด้วย
มีรีแวมครับผม
อ่าใช่
ที่เล่นกับพี่บุญแล้วก็น้องๆในค่ายด้วยหลาย ๆ คนเลยเนาะ
ใช่ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมตั้งใจจริง ๆ แล้วก็ของบุญมีที่เล่นกับพี่มุกนะครับผมใช่ครับชื่อเรื่องว่า
Friendship Forever เพื่อนสนิทมิตรสหาย
ใช่ครับผม
เรื่องนี้ก็จะมีนิวี่ด้วย
ถูกต้องแล้วก็พี่แพท
แพทชยานิดก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบว่า
ถูก
รุนแรงๆ
สุด
โอเคแล้ววันนี้ก็ขอบคุณน้องเจมส์น้องโฟร์ทด้วยที่พาพวกเรามากินข้าวเนาะเหมือนแบบว่า reunion แล้วก็แบบเจอเพื่อนใหม่ๆนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณร้านนี้ด้วยร้านนี้อร่อยมาก
จริงครับ
ย่างหิน Stone Grill นะคะ หรือว่าย่างหิน
ก็ต้องมือกระริว
ไม่ล่ะ
ครับวันนี้นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณเป๊ปซี่ด้วยนะครับ ที่ให้พวกเรามาทานอาหารอร่อยอร่อยกันนะครับ แล้วก็ขอฝากแคมเปญด้วยนะครับเป๊ปซี่มิตรชวนกินให้ผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ
ครับผมโดยเฉพาะสายกินนะครับ เวลาหิวเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะครับ เพราะเขารวมร้านอร่อยๆนะครับ ที่แนะนำโดยมิตรสายกินทั่วทั้งวงการเลย ให้ไปตามกินกันครับ
ครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ยังมีโปรโมชั่นหรือว่ากิจกรรมให้ได้ร่วมสนุกกันอีกเพียบเลยนะครับ ตามไปดูง่ายๆเลยแค่ search เป๊ปซี่มิตรชวนกิน แล้วก็เตรียมตัวอร่อยกันได้เลยครับ เพราะชวนเมื่อไหร่ก็อร่อยกับเป๊ปซี่มิตรชวนกิน
แต่ที่อยู่เขามาคือเขาเขาก็ถอดเสื้อผ้าอะไรแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแบบที่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
คิดว่า
อะไรอ่ะ
หมายถึงเวลาไปงานแบบในห้องแต่งตัวอะไรอย่างงี้ ซึ่งเขาเป็นเด็กที่ลุยๆอ่ะ คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องจริง
ผ่านกัน
ผมเจอ moment พี่บุญพี่เปรมทำอะไรกันนะเมื่อกี้
ไม่มันติดไข่กุ้งเลยครับผม
ติดปากเฉย